สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งวิธีการเข้าใช้งาน Classroom ของ Kitamura House กันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะได้รับลิงก์เว็บไซต์ Kitamura สำหรับการเข้าเรียน พร้อมอีเมลชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านทางไลน์กลุ่มค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คลิกเข้าลิงก์เว็บไซต์ที่ได้รับ จากนั้นคลิกเลือกวิชาและเวลาที่กำหนดตามตาราง ตัวอย่างเช่นเวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่ง เป็นวิชาของเซนเซเหน่งค่ะ แล้วคลิกที่รูปภาพของเซนเซได้เลยค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สอง ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบจากอีเมลและรหัสผ่านที่ได้รับได้เลยค่ะ กรอกชื่ออีเมลของเด็กๆที่ได้รับลงไปค่ะ เมื่อกรอกอีเมลเสร็จแล้วสามารถกรอกรหัสผ่านได้เลยค่ะ ถ้าขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างและกด accept ได้เลยค่ะ เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้ว รบกวนตรวจสอบดูว่าอีเมลของเราขึ้นหรือยังนะคะ และเลือกปิดอีเมลอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นรอเพื่อทำการเชื่อมต่อสักครู่นะคะ และคลิกที่ปุ่มจอยสีน้ำเงินด้านขวาเพื่อเข้าชั้นเรียนได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการเข้าใช้งาน Classroom ของ Kitamura House นะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามทางไลน์กรุ๊ปได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ